ค่ะวันนี้ก็ส่งมอบ Kubota L3608 ค่ะ ให้ลูกค้าที่ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าก็ได้มาสั่งจอง ด่วนค่ะเมื่อเช้านี่ค่ะโอนจองก็ ตอนเย็นก็จะส่งลูกค้าเลยค่ะ จะส่งด่วนแบบ 5G ไปเลย พร้อมใช้งานค่ะคันนี้ทางร้านพร้อมเก็บงานปรับสภาพให้เรียบร้อยค่ะ น่าจะประมาณ 30-40 นาทีค่ะ ขับรถถึงภูเวียงจากขอนแก่นตัวเมืองขอนแก่นไป